สวัสดีครับ กล่าวกันว่าพระปิดตาองค์นี้นะครับใช้แทนพระของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีได้เลยนะครับ พระปิดตาองค์นี้ก็คือพระปิดตาของขวัญของหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพะองนะครับ ถามว่าทำไมถึงใช้แทนพระของหลวงปู่โต๊ะได้นะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าหลวงพ่อทองอยู่ท่านเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ก็คือทั้งหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีกับหลวงพ่อทองอยู่นะครับ ท่านสนิทสนมกันนะครับ หากมีพิธีพุทธาภิเษกที่ไหนนะครับ หลวงปู่โต๊ะกับหลวงพ่อทองอยู่ก็จะปลุกเสกร่วมกันอยู่เสมอนะครับ หลวงปู่โต๊ะเคยกล่าวแก่ลูกศิษย์ว่าหากหมดบุญฉันแล้วให้ไปหาหลวงพ่อทองอยู่ ท่านแทนฉันได้ นี่ก็แสดงให้เห็นว่าพลังจิตของหลวงปู่โต๊ะและหลวงพ่อทองอยู่อยู่ในระดับที่เสมอกันนะครับ และเคยมีคนถามหาพระเหนียวพระคงกระพันจากหลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงปู่โต๊ะท่านก็แนะนำศิษย์คนนั้นว่าให้ไปหาหลวงพ่อทองอยู่แทนนะครับ นี่ก็แสดงให้เห็นว่าพลังจิตของหลวงพ่อทองอยู่นั้นไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับ หลวงพ่อทองอยู่ท่านเคยแสดงให้ลูกศิษย์ใกล้ชิดดู โดยถามว่าต้องการให้ดับดาวดวงใดนะครับ ให้ลองชี้มา แล้วท่านก็จะดับให้ดู ครั้นพอลูกศิษย์ชี้ดวงดาวให้ดูนะครับ ว่าต้องการที่จะให้ดาวดวงไหนดับ ท่านก็บริกรรมคาถาสักครู่ แล้วชี้ไปที่ดาวดวงนั้นนะครับ แสงดาวก็หายวับดับไปทันทีราวกับปาฏิหาริย์เลยนะครับ วิชาที่สุดยอดอีกอย่างหนึ่งของหลวงพ่อทองอยู่นะครับ ก็คือการลงกระหม่อมนะครับ ด้วยน้ำมันจันหอม ใครลงครบสามครั้งนะครับ รับรองได้ว่าไม่มีตายโหง แล้วก็ไม่มีอดไม่มีอยากอีกต่อไปเลยนะครับ และยังเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปอีกด้วยนะครับ พระปิดตาของหลวงพ่อทองอยู่องค์นี้นะครับ โดดเด่นเรื่องของโชคลาภการเงิน เสน่ห์เมตตามหานิยม คนรักคนชอบนะครับ ผู้คนให้ความรักใคร่นะครับ พระปิดตาองค์นี้มีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับ เป็นพระปิดตาที่มีสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ออกแบบได้อย่างมีเอกลักษณ์นะครับ องค์นี้ทางเพจก็เปิดให้เช่าบูชาอยู่นะครับ ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือว่าสามารถนัดดูองค์พระจริงได้ที่ร้านนะครับ ร้านอยู่ที่ซอยมโนรมถนนพระรามสี่ ข้างๆโลตัสพระรามสี่นะครับ